สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกเพชรสุภาพันธ์ประจำวันศุกร์ที่ 25 กันยายน 2558 นี่เป็นคู่ที่ 5 ของรายการครับศรีอุทัยสจเปียกอุทัยครับคนนี้ครับเจอกับทางด้านของเรียวไผ่อสนิทพันธ์ชกกันในพิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์นะครับสจเปียกอุทัยนะครับ ถอดมงคลให้กับศรีอุทัยซึ่งมีสมรักคำสิงห์นี่มายืนเชียร์อยู่ที่มุมครับ เจอกับทางด้านของเรียวไผ่อสนิทพันธ์ครับ นักชกจากจังหวัดลำพูนครับอายุ 21 ปีครับศรีอุทัยนี่อายุ 19 นะครับ จากจังหวัดอุทัยธานีเป็นแชมป์มวยรอบเก๊กคูจากอตก3ครับ ค่าตัว 25,000 บาท ปล่อยตัวยกที่ 3 มาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของ เจ้าศรีอุทัยครับได้เปรียบ 5-4 ครับ แหมกระแทกหมัดซ้ายครับศรีอุทัยครับ นี่เป็นม้ามืดนะครับ ไปชกแทนในมวยรอบเล็กคูแล้วก็ กลายเป็นม้าเต็งนะครับคว้าแชมป์มาได้ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้นี่กรรมการสุภาพบุญรอดครับยศพันตรี เสียบซ้ายครับเรียวไผ่ครับ ตีซ้าย อายุมากกว่า2 ปีแล้วก็รูปร่างสูงยาวกว่าครับ โอ้แกนล็อกแน่นครับศรีอุทัยครับ คือรัดแน่นๆแบบนี้นี่ เพื่อให้คู่ต่อสู้นี่แรงหมดด้วยนะครับ เรียกว่าข้อแขนนี่ไปทับเส้นประสาทตรงหลังคอครับ รัดให้แน่นครับ เอาละครับแทงเข่ากันต่อครับ เรียวไผ่ตีซ้ายเสียบขวาครับพยายามชกในเกมตัวเองแต่ว่าศรีอุทัยเด้งตีซ้ายครับ ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพนะครับศรีอุทัยแต่ว่าอาวุธได้ทุกอย่าง เรียวไผ่นี่เข่าอาชีพครับในสายศึกของเพชรสุภาพันธ์ครับศรีอุทัยก็เกียรติเพชร เป็นโปรโมเตอร์พันธมิตรกันครับระหว่างโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรแล้วก็เสี่ยบู้เมืองเพชรครับ โอ้เสียบซ้ายครับ เสียบซ้ายลักขวางไว้ หมดยกครับ หมดยกที่3ขึ้นยกที่4มาครับเนี่ยชาวต่างชาติมากัน62คนครับเก็บค่าดูค่าชมได้ 510,560 บาท ขาดทุนไปแสนเศษๆครับโปรโมเตอร์เสี่ยบู้เมืองเพชรยกที่4ปล่อยตัวมาครับ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ อยู่ที่ศรีอุทัยนะครับได้เปรียบ 5-4 แต่ก็มีตะโกนบีบศรีอุทัยนะครับว่าหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวครับ แม่สจเปียกเห็นท่าไม่ดีครับให้เดินลุยเลยครับไม่ต้องหนีแล้วครับ หนีทำไม แทงขวามาครับศรีอุทัยแล้วก็ขวางไว้ ถ้าเกิดหนีปูเลงปูเลงอย่างเดียวอันตรายครับนักมวย คือมวยตั้งรับอย่างเดียวก็ไม่ได้แต้มนะครับ มันต้องเป็นมวยที่เปิดเกมหน่อยครับรับด้วยเปิดเกมด้วยให้มันหลากหลายครับ แทงซ้ายแล้วก็คาไว้ครับศรีอุทัยครับ พลิกมาเหลี่ยมนี้ดูแกนล็อกครับล็อกแล้วตีขวา ตีไม่ได้นะครับแต่ว่าท่าล็อกนี่มันดูเหนือกว่าครับแข็งแรงกว่า เดินต่อครับเรียวไผ่ ไม่สนแล้วครับแม่เตะหลุดครับเจอแข้งซ้ายของศรีอุทัยครับ ซ้ายราคาครับ สืบเท้าต้องถึงนะครับ ซ้ายกับขวาเอาซ้ายมาแล้วครับศรีอุทัยครับเรียวไผ่โต้คืนไม่ได้ครับโดนเตะกินเปล่าไปหลายแข้งแล้วแข้งนี้ก็หลุดอีกเจอแข้งซ้ายของศรีอุทัยครับ ไม่มั่นใจอย่าไปออกครับถ้าเกิดมวยขวากับมวยซ้าย ต้องสืบให้ถึงและมั่นใจว่าเตะโดนแน่นอนครับถ้าเกิดเตะไม่โดนก็โดนเขาลงโทษ กระแทกหมัดซ้ายศรีอุทัยครับแทงเข่าซ้ายครับเรียวไผ่ตีเข่าขวาโอ้โหหักพวงมาลัยครับ ตีต่อไม่ได้แต่ว่าได้ทรงเหนือเหนือครับเขาเรียกว่าได้ทรงมวยครับ เริ่มกินไปแล้วนะครับทีละนิดทีละนิดครับ หมัด 1-2 ครับศรีอุทัย ตีเข่าซ้ายพอในดูครับโอ้โหดูเขากระชากมาครับ กระชากโชว์เหนือมาทีหนึ่งแล้วแกก็ล็อกคอให้เรียวไผ่โต้คืนไม่ได้ โอ้ แกคิดเยอะครับเรียวไผ่ครับ คิดเยอะแล้วก็กล้าๆกลัวๆครับดูครับเจอกระแทกหมัด งัดศอก แทงขวามาเสียบซ้ายครับศรีอุทัยโอ้แล้วจังหวะจะต่อยเขาไม่ถึงอีก โยกเข้าไปครับเรียวไผ่แข้งขวาเจอซ้ายคืน ก็ถือว่าเป็นมวยเปิดเกมก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้ชักจะเดินเข้าไปชนแข้งแล้ว พันตรีสุภาพครับแยก วูบกำปั้นซ้ายครับศรีอุทัย วางแข้งซ้ายครับเกี่ยวได้เอาทุ่มทิ้งไปเลย ต้องทำได้บ่อยๆครับเรียวไผ่เอาละทำได้แล้วต้องเดินต่อครับ เดินแล้วทำครับ แต่ว่าเดินช้าซะแล้วครับเอาแข้งขวามาเจอกระแทกหมัดซ้ายแล้วหมดยกครับ ไปกันใหญ่แล้วครับแบบนี้ครับเดินกล้าๆกลัวๆครับเรียวไผ่อสนิทพันธ์ครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ต่อขาดไปเลยครับขาดลอยไหลราคาครับ กำปั้นแล้วครับเรียวไผ่ อาวุธอย่างอื่นสู้ไม่ได้ครับวันนี้ พอในแกก็โอ้แกล็อกไว้ดีครับมันเข้าข้อครับ จังหวะล็อกของเจ้าศรีอุทัย อายุน้อยกว่า2ปีนะครับศรีอุทัยนี่19ครับส่วนเรียวไผ่นี่21ครับ เดินเข้าไปเจอแข้งซ้าย แล้วจะเดินเข้าไปจับตีเข่าครับไม่มีประโยชน์แล้วครับ ตีก็นู่นแหละครับปีใหม่ครับ ศอกกลับอีก เรียวไผ่นี่ต้องใช้หมัดแล้วครับไม่หมัดก็ต้องศอกครับ จะไปงุ่มง่ามตีเข่าเสียเวลาเปล่าครับยกสุดท้ายแล้วครับราคาต่อรองนี่โอ้โหคือ บางคนเขาจ่ายตังค์กันแล้วครับ ก็อยากต่อยแหละครับเพราะเจ้าประคุณแต่ว่าต่อยแล้วไม่โดนครับ แล้วแกก็ในก็แกก็ล็อกไว้เผาเวลาไปเรื่อย ไม่รู้จะหันไปปรึกษาใครละ บางทีมันหาวิธีทำจนมันก็ตื้อไปเองครับ คือลมก็ออกหูแล้วก็ตื้อไปเองด้วยครับความคิดความอ่านนี่มันหมดเกลี้ยงไปเลยครับ ท้ายเกมครับ สบายสบายแล้วครับจ่ายตังค์กันครบเรียบร้อยแล้วครับ กองเชียร์ของเรียวไผ่ หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการสุภาพบุญรอดครับรวบรวมคะแนน ก็ไม่มีปัญหาครับชูมือไปที่ศรีอุทัยสจเปียกอุทัยครับแชมป์มวยรอบจากอตก3นะครับยังโชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องครับ
การตัดสินของมวยคู่ที่5